โอเค สวัสดีชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง9ในเกมเช่นเคยนะครับผมนะโดยนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ Roblox ที่ผมจะมาเล่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า Grow a Business นะครับผมนะ ก็เหมือน Grow a Garden แต่วันนี้มันเป็นทำธุรกิจนะครับ เราจะจ้างธุรกิจที่เราจะทำก็คือมันเป็นธุรกิจแบบออฟฟิศแบบนี้ ภาพรวมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็จ้างพวกแบบ artist นะครับผมจ้างครูจ้างอะไรมาอยู่ในบริษัทเรานะครับมาทำอาชีพในแต่ละอย่างเห็นไหมดูอันนี้เห็นไหมมันผลิตเงินมาแบบอันนี้มันผลิตเงิน 24 ชั่วโมงเลยนะเกมนี้ผมบอกให้นะใครที่อยากลองเล่นดูมาเล่นได้นะเกมแนวนี้นะอันนี้ผมเล่นไปในไลฟ์แล้วนะครับผมนะแล้วก็มาถ่ายกันให้ดูนะครับดูดิเห็นไหมมัน <laughs> มันผลิตเงินให้ผมเยอะมากนะครับไอ้พวกนี้ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบค่าแรงเขาอาจจะถูกกว่านะครับถูกกว่าเชฟถูกกว่าอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็ถูกไปเลยนะครับเป็นแบบ noob นะครับอันนี้ผมมีเงิน 6 ล้านบาทนะครับผมก็จะไปจ้างคนตรงนี้ได้เลยนะครับมีเงินเยอะขนาดนี้ผมจ้างพวกแบบคนโหดได้เลยนะครับเชฟวะตอนนี้จ้างได้แค่เชฟนะครับเพราะว่าอันอื่นเนี่ยกำลังจะรีนะครับเดี๋ยวเรากดเชฟมาก่อนนะครับกดเชฟมาให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันสร้างเงินได้เยอะดีนะครับถ้าเป็นพวกเชฟนะครับอันนี้มันกำลังจะรีละ รีพอดีไม่มีนะครับ เยอะสุดคือเชฟเหมือนเดิมนะครับซื้อมาเลยนะครับถ้าเยอะสุดคือเชฟก็ซื้อมาเลยนะครับซื้อมาให้หมดคนอื่นจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่มีแล้วนะครับคูณเงิน อันนี้สำคัญ ข้างๆคือสิ่งที่จะทำให้คุณ สามารถแบบ ทำให้เงินมันคูณ2เห็นไหมบูตเงินเห็นไหมบูตเงินคูณ2สร้าง การเพิ่มการสร้างเงินสดให้กับพนักงานอย่างมากนะครับนี่นะครับแล้วก็กลับฐานได้เลยนี่ เราเอาเชฟไปแล้วนี่ไหมรั้วเราเปลี่ยนอะไรไหมเปลี่ยนเป็นเหมือนคนนั้นได้ไหม เราจะเอาเชฟมาวางตรงนี้เลยนะครับ หมุนได้นะเกมนี้มันหมุนไปด้านไหนวะนี่นะครับด้านนี้เชฟก็สร้างมาเยอะๆเลยนะไม่ต้องหมุนนะครับมันมามุมนี้อยู่แล้วนะครับวางไปนะครับวางให้มันแบบเต็มเต็มไว้ก่อนมันเต็มเต็มเข้าไว้นี่นะนี่เลยนี่สร้างเงินให้เราได้เยอะมากแน่นอนแล้วก็วางให้เต็มวางให้เต็มวางให้เต็มเชฟจะสร้างเงินให้เราได้เยอะแค่ไหนกันนะเชฟตัวสุดท้ายวางตรงนี้ไปก่อนนะครับว้าว เป <coughs> ลี่ยนอันนี้เราจะเปลี่ยนผู้จัดการของเราจากหน้าตัวตลกเป็นหน้าหมา คนหน้าหมานะอันนี้มันก็จะประมาณนี้เห็นไหม อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับยอดเวลาเกมนี้เพราะฉะนั้นจุดทำเงินเลยนะตรงนั้น แล้วเดี๋ยวไปจ้างจิตรกรเพิ่มนะครับลืมบอกไปพวก artist ก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับนี่ไงจิตรกรซื้อมา4อัน แค่นั้นก่อนนะครับไอ้ทั้งข้างบนไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับ ข้างล่างพวกเนี้ยมันได้เงินเยอะกว่านะครับเท่ากันไหมวะโอ้โหไม่เท่าวางไว้เลยนะครับวางเรียงข้างหน้าเลยมันจะได้บังบริษัทเราไว้นะครับนี่ไงนี่ไงมันจะเข้ามาอย่างนี้แหละครับเอาไปมึงอะไม่มีสีสีด้วยคืออะไรวะเนี่ยอ๋อมันก็สุ่มมานะครับว่าเราจะได้อะไรโอ้โหสุดยอดเลยไอ้พวกสีสีก็อาจจะทำเงินได้เยอะกว่าหรือเปล่าแบบพอสุ่มออกมาปุ๊บ secret โอ้โห secret 2อันเลยนะครับเยี่ยมนะเอา noob เยอะเกินไปหรือเปล่าไอ้เนี่ยคุณดูฝั่งนี้ดิเห็นปะดวงผมเนี่ยสบายเห็นปะเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้เอาเลยเนี่ยโอ้โหโคตรโหดเลยอะ โคตรโหดโคตรเท่เลย เป็นไง คน โหดไหม ผมว่าผมน่าจะรอสักหลายๆชั่วโมงแล้วก็ค่อยเข้ามาดูอีกทีหนึ่งว่า มัน เป็นยังไงบ้างแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูดีกว่านะครับ เผื่อผมรอรีนั้นด้วยแหละร้านค้านะครับ ดูเดี๋ยวร้านค้ามันจะเรียงวะ ใกล้รีแล้วอีก1 นาทีนะครับเดี๋ยวผมรอตรงนี้แหละโอเคทุกคนเจอกันนะ เดี๋ยวผมมาตอนที่ อาจจะให้มันได้เงินเยอะกว่านี้จะได้มาแบบทำให้ดูนะว่ามันฟาร์มกันยังไงนะครับ เอาละกลับมาแล้วทุกคนนี่ผมมา ถึงนี่แล้วเห็นไหมดูทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้นะทุกคนเห็นปะล่ะ เงินที่ผมได้มาอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ได้เยอะนะอันนี้ผมไปซื้อมาจากร้านนะครับเนี่ยจากตรงนี้เลยจ้างงานนะครับนั่นก็คือ ผมได้นั้นมานะครับ นี่อันนี้ผมได้แม่มดมาแล้วก็อันนี้นะครับราคา700,000นะครับ อันนี้2 ล้านนี่ยังไม่ได้เลยสนามกีฬา รอมาหลายรอบแล้วยังไม่ถึงนะครับ ก็ นั่นแหละ ดูผู้จัดการนะครับมีราคาเท่าไหร่บ้างต่อไป22 ล้านแล้วก็ ส่วนใหญ่ทุกคนจะอยู่ตรงนี้บ้างเนี่ย อ๋ออันนี้คือสูงสุดละ22 25 ล้านนะครับ อันนี้คือ Robux นะโอ้โห โคตรโหด Robux นะครับ <laughs> นี่นะครับนี่อันนี้ก็จะมาเป็นพวกเป็นเจ้าพวกของ แบงค์นะครับนี่แบงค์ก็ได้เงินประมาณนี้นะครับนี่ แต่พวก tower พวกนี้จะได้เยอะกว่านะครับเพราะว่ามันแพงกว่าก็ต้องได้เยอะกว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับน้องๆอันนี้นี่มาอันนี้นะครับ กด ช่วงนี้อาจจะพูดเสียงดังมากไม่ค่อยได้พอดีว่าผม ค่อนข้างแบบอาจจะเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ ถ่ายติดต่อกันหลายวันนะครับโอ้โห สุดยอดจริงนะครับแล้วไหนจะเล่นเกมแบบบางทีเล่น Free Fire มันต้องมีตะโกนมีอะไรนะครับ ก็ นั่นแหละ เก็บเงินก่อนนะครับ <coughs> เอ้สกายอะไรนี่ผมว่าตั้งผิดด้านแน่เลยนะครับ จริงๆมันต้องหันหน้าไปทางโน้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมันไปก่อน ไอ้ได้เงินมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้7 ล้านนะครับมีเงิน7 ล้านบาทก็สามารถ ซื้อของได้นะครับ แค่30 วิมันจะ รีแล้วนะครับก็ค่อนข้างเจ็บอยู่เล็กน้อยนะครับ ผมอยากได้สนามกีฬา แต่ถ้ามีอันนี้ก็ต้องรีบขาย ของเลยนะครับ 4 3 2 1รีแล้วโอ้ไม่มีของดีเลย แย่จัดนะ หรือว่าลองออกเข้าใหม่แบบนี้ดูดิเผื่อมันบั๊กหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่มีผู้จัดการก็ยังไม่ถึงโอ้โหเออวะแม่งไม่ถึงอะไรทั้งนั้นเลยเป็นผู้จัดการพระราชานะครับผมบอกเลยทิ้งไว้หลายวันก็จะยิ่งรวยนะครับเงินก็ยิ่งเยอะก็ฟาร์มไปสักพักระยะหนึ่งแล้วก็จะเป็นลงเป็นคลิปสั้นเป็นพวกแบบตอนที่ทำ challenge หลายวันนะครับทิ้งเกมนี้ไว้หลายวันแล้วอะไรเงี้ยแล้วเป็นเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่มีอะไรแล้วตรงนี้นะครับต้องเจอกัน EP ต่อไปดีกว่านะครับมันก็ต้องรอนานมากดูดีไหมผู้ชม วันนี้ผมก็มาอัปเดตฐานทัพของผมนะครับแบงค์นะครับอ้าวโหธุรกิจแนวใหม่ธุรกิจหน้าใหม่สำหรับหนุ่มไฟแรงที่อยากจะมาทำงานนะครับคนที่ไหนที่วัยรุ่นไฟแรงก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูได้นะครับผมนะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับบางคนกดแต่ Subscribe แล้วก็กดติดตามอย่างเดียวนั่นแหละแบบไม่ได้กดกระดิ่งนะครับก็คืออาจจะลืมหรืออาจจะผมไม่ได้พูดไปก็เลยไม่ได้กดกันนะกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาคลิปใหม่มามันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเลยติ้งติ้งติ้งเลยเวลาขึ้นมานะมันก็จะขึ้นมาเลยแบบเวลามีไลฟ์สดก็จะขึ้นมาเร็วอะไรเงี้ยทุกคนจะได้มาทันไงมาทันเม้นแรกอะทุกคนนั่นแหละผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด sub ด้วยด้วยนะ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's